ยืนอยู่กันสามคนแบบนี้ตอบมาเลยว่าชอบ Roblox หรือว่า Minecraft มากกว่ากัน ตอบมาเลยจ้า ไม่ต้องเกรงใจแล้วนะที่เห็นเราแต่งตัวเป็น Minecraft อ่ะ โอ้โห ทุกคนจะบอกว่าฝันที่ไม่กล้าฝันมาอีกแล้วนะคะเพราะว่าใน Roblox เนี่ยได้มีการแบบว่าเออใส่ตัวละครเข้ามาใหม่นะ ก็อย่างที่รู้กันนะว่าตอนนี้ Roblox ก็ใส่ไอเทม ใส่ตัวละครนู่นนี่นั่น เข้ามาใหม่แบบทุกวันทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ จะบอกว่าตัวนี้มันคือตัวละครใน Minecraft นั่นเองนะทุกคน โอ้โหเมื่อกี้ไม่ฝันว่าจะมีอ่าเดี๋ยวว่าลองใส่ตัวละครนี้เข้าไป จะสังเกตว่าพอเราเนี่ยใส่ตัวละครนี้เข้าไป เสื้อผ้าของเราอ่ะมันก็กลายเป็นพิกเซลเหมือนตัวละครใน Minecraft เลยนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวให้ดูเปรียบเทียบกันนะอ่ะสมมติเราไม่ใส่ใช่ไหมไม่ใส่เนี่ยเสื้อผ้าเรามันก็จะเป็นแบบเออลายปกติแบบนี้ใช่ไหมพอเราใส่เข้าไปฟึบว้าวโอ้โหโอ้ my god บอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครชอบเล่น Minecraft อยู่แล้วเนี่ยจะยิ่งแบบถูกใจเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แต่ว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวละครใน Minecraft เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เป็นแบบงอแขนได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ถ้าเกิดเราเอาตัวนี้อ่าจะเห็นว่าแขนเนี่ยอ่ะมันงอได้นะทุกคนนะนี่มันก็จะเพิ่มความสมจริงเข้าไปอีก แต่จะบอกว่าอันเนี้ยมันก็ราคาประมาณ สี่สิบ Robux เหมือนกัน แต่พอพี่นิวมาเห็นแขนแบบงอได้แบบนี้เออก็น่าสนใจดี งั้นเราเอาตัวนี้ละกันนะทุกคนนะ มาเลย สี่สิบ Robux นะคะถือว่าราคาก็ถือว่าอยู่ในพอรับได้ แล้วต่อไปจะเห็นว่ามันก็จะมีเหมือนเอ่อทรงผมนะคะ เอาเป็นสีฟ้าก็แล้วกันนะทุกคนนะ ถึงแบบว่าไม่มีสีม่วงเราก็เอาสีฟ้าก็ได้ เอาล่ะ แล้วคราวนี้หลังจากที่เราซื้อตัวละครมาแล้วนะคะซื้อไอเทมมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองตกแต่งกันดูนะ อันนี้นะคะเราก็ใส่เป็นตัวละครนะคะของ Minecraft ไปเลยมา แล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองไปใส่ผมที่เราแบบว่าซื้อมาดีกว่า ดูนะว่าถ้าเกิดใส่เข้าไปเนี่ยมันจะมีความเป็นยังไงอ่าใส่เข้ามานะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนโอ้โห เสื้อผ้านะพี่นิวขอใส่เป็นเสื้อตัวเองดีกว่านะนี่ เป็นเสื้อที่พี่นิวแบบว่าผลิตขึ้นมาเองนะ นี่เป็นไงโอ้โห ต่อไปก็มาใส่กางเกงกันนะเป็นไงโอ้โห ทุกคนบอกเลยว่านี่มันอะไรครับเนี่ย นี่มัน Minecraft ชัดๆเลยเนี่ยโอ้โห ไม่มีส่วนใดที่เป็นเหมือนตัวละครใน Roblox เลยอะแต่เท่านั้นยังไม่พอนะ มันยังมีแบบว่าไอเทมให้เราแบบว่าเปลี่ยนหน้าตาด้วยนะ มาดูกันนะคะ เป็นหน้าตาของตัวละคร Minecraft นี่เห็นไหมอย่างนี้นะคะเป็นแบบว่าไม่มีหน้าตานะ เป็นแบบฟรีใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้มีหน้าตานี่เลย นี่เห็นไหมเนี่ยโอ้โห เป็นไง ขนตาเริ่มมาแล้ว มีหลายแบบให้เราเลือกด้วยนะคะอุ้ยจะบอกว่าหน้าตานี้ดีทุกคนราคาประมาณห้า Robux โอเคเลยจัดไปเลยจ้า ซื้อไปเลยจ้าห้า Robux เท่านั้น แล้วถ้าเกิดใครนะคะอยากให้ตัวละครผมยาวนะคะนี่ก็ต้องซื้ออีกหนึ่งร้อย Robux นะคะจะสังเกตว่าตอนนี้ตัวละครพี่นิวอ่ะมันเป็นเหมือนผมสั้นๆใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราอยากได้ผมยาวเนี่ยเราก็ต้องจ่ายอีกนะคะนี่เราก็จะได้เป็นตัวละคร Minecraft ผมยาวอ่ะจัดไปเลยนะทุกค นเรียบร้อยเอาแหละมาดูกันดีกว่านะคะนี่เลยคือตอนนี้เราก็ได้ทำการแบบว่าแต่งตัวเป็นเหมือนตัวละคร Minecraft แบบเป๊ะๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดอยากให้มันดูแบบว่าน่ารักขึ้นนะคะเราก็มาทำการปรับโครงสร้างตัวละครนะคะเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราแบบว่าลองเอาตัวละครที่เราตกแต่งแล้วเนี่ยที่เป็นตัวละคร Minecraft เนี่ยเข้าไปเล่นตาม map ต่างๆในเกม Roblox ดูดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงมันจะแปลกไหมถ้าเกิดตัวละคร Minecraft เนี่ยไปอยู่ในเกม Roblox นะไปดูกัน โอ้ my god โอ้ยทุกคนมันแบบเฮ้ยมันมันคือตัวละคร Minecraft จะชัดเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่เฮ้ยพอเอาเข้ามานี่คือแบบว่าเหมือนตัวเองไม่ได้เล่นเกม Roblox เลยอะคือตอนนี้เนี่ยพี่นิวอยู่ใน map จุดพักใจใช่ไหมซึ่ง map นี้เนี่ยมันก็เป็น map ที่คนไทยเยอะดีพอลองเอาตัวละครนี้เข้ามาใน map นะคะเฮ้ยมันจึ้งใจมากเลยทุกคนนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมีใครแบบว่าจำพี่นิวได้หรือเปล่านะพอเราลองมายืนเทียบกับตัวละคร Roblox ปกติเนี่ยจะเห็นว่าเรานี่คือ Minecraft จะชัดเลยนะคะเนี่ยเฮ้ยแต่จะว่าไปก็ไม่มีใครมาทักทายเราเลยอะแสดงว่าเราเอ่อแต่งตัวเป็น Minecraft ได้แบบเนียนมากเลยนะเนี่ยคือจะบอกว่าในตอนนี้นะ map จุดพักใจนี่คือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะเนี่ยคือมันไม่เหมือนเดิมอะและแน่นอน map ที่ขาดไม่ได้นั่นคือ map Brookhaven นะคะนี่พอเราเอาตัวละครนี้เข้ามาใน Brookhaven จะบอกว่าก็สวยเหมือนกันนะโอ้โหยังสวยอะแล้วใครเอาผีมายืนเนี่ยตรงนี้เนี่ยอ๋อจะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งฮาโลวีนนะคะก็จะหลอนๆหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ต้องเอามาตั้งในนี้ก็ได้นะมันกลัวเอาแหละไหนๆเราก็แต่งตัวเป็น Minecraft แล้วนะคะเดี๋ยวแบบว่าเราไปลองไปถามคนใน map ไหมว่าแบบว่าเขาชอบตัวละคร Minecraft ไหมหรือว่าชอบเกม Minecraft ไหมนะโอ้โหจะบอกว่าบ้านหลังนี้สีชมพูสวยมากเจ้าของบ้านอยู่หรือเปล่านะอ้าสวัสดีจ้านี่เธอเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอใช่หรือเปล่าวะเห็นมาจอดรถหน้าบ้านอะพอดีว่าเราหลงทางมาน่ะเรากำลังเล่นเกม Minecraft อยู่แต่เราก็หลงเข้ามาในเกม Roblox <laughs> นี่เลยเราก็แบบถามผู้ชายคนนี้ไปว่านายนายเล่นเกม Minecraft ป่ะเนี่ยเราเป็นแบบว่าตัวละครใน Minecraft นะเฮ้ยเขาบอกว่าเล่นสิทำไมจะไม่เล่นล่ะแล้วเราก็ถามเขาไปอีกว่าเธอชอบ Minecraft หรอไหนดูซิว่าเธอชอบ Minecraft หรือว่าชอบเกม Roblox มากกว่าเธอต้องตอบเรามานะแล้วเขาก็บอกว่าใช่ฉันชอบ Minecraft แล้วเราก็ถามเขาไปอีกว่าเขาชอบ Roblox หรือว่า Minecraft <laughs> ดูนะว่าเขาจะตอบว่าชอบ Roblox หรือว่าชอบ Minecraft แล้วเขาก็บอกว่า Minecraft <laughs> เขาบอกว่าเขาชอบ Minecraft นะหรือว่าเขาเห็นเราแต่งตัวเป็นตัวละคร Minecraft เขาก็เลยตอบเอาใจเราหรือเปล่า <laughs> เขาตอบ Minecraft ทุกคนนะสวัสดีจ้าอ่าตกใจดิที่เห็นตัวละคร Minecraft มาอยู่ในเนี้ยไม่ต้องตกใจนะว่าแต่รู้จักเกม Minecraft ป่ะเออขอร้องนะอย่าปิดม่านใส่เราได้ไหม <laughs> มาคุยกันก่อนนี่เลยเราก็ถามเขาไปว่าเธอเธอชอบเกม Roblox หรือว่าชอบเกม Minecraft อ่ะรู้สึกว่าจะเป็นคนอินโดนีเซียนะเนี่ยไม่อะไรอ่ะตกลงว่าไม่ชอบเกม Roblox หรือว่าไม่ชอบเกม Minecraft เราก็เลยถามเขาไปอีกว่าเออเธอชอบ Minecraft ไหมเอ้าเขาก็บอกว่าอ๋อชอบชอบชอบเมื่อกี้เข้าใจผิดนะชอบตกลงชอบหรือไม่ชอบเนี่ย <laughs> แต่เขาก็ตอบเรามาว่าชอบนะโอเคเราว่าเราคุยกับเธอไม่น่ารู้เรื่องนั่นแหละ <laughs> เธออาจจะเพิ่งตื่นหรือเปล่าเนี่ยก็เลยเบอร์เบอร์หายสวัสดีจ้านี่ชอบ Minecraft ไหมอ่ะรู้จักเกม Minecraft บอก็เหมือนเดิมนะเราก็เลยถามพวกเขาไปว่าพวกเขาเนี่ยชอบเอ่อ Roblox หรือว่า Minecraft มากกว่ากันนะยืนอยู่กันสามคนแบบนี้ตอบมาเลยว่าชอบ Roblox หรือว่า Minecraft มากกว่ากันตอบมาเลยจ้า ไม่ต้องเกรงใจแล้วนะที่เห็นเราแต่งตัวเป็น Minecraft อ่ะเออตอบได้ไหมจ๊ะเธอเห็นข้อความเราไหมเฮ้ยยูนี่เธอมาจากโรงเรียนเดียวกันปะเนี่ย <laughs> สงสัยว่ามาจากโรงเรียนเดียวกันนะเนี่ยแต่งตัวเหมือนกันเลยแล้วเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีว่าฉันเป็นคนอินโดนีเซียนะก็เข้าใจแต่ว่าเราก็ถามไงในในอ่านของเราเข้าใจไหมเนี่ยแล้วทุกคนก็ตอบเหมือนกันว่าก็ฉันเป็นคนอินโดนีเซีย เออก็ก็เข้าใจเอ้ยแต่ว่าเธอคนนี้ตอบว่าฉันชอบ Roblox มากกว่าโอเค <laughs> มีคนตอบแล้วนะคะว่าเนี่ยชอบ Roblox มากกว่านะนี่เธอคนนี้นะคนกลางตอบนะแล้วผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าฉันก็ชอบเกม Roblox มากกว่าโอเคเลยสรุปว่าสองในสามคนนี้ตอบว่าชอบเกม Roblox มากกว่างั้นตัวละคร Minecraft แบบเราไปดีกว่า <laughs> แล้วตอนนี้เราก็ย้ายมาอีก map หนึ่งนะทุกคนจะบอกว่า map นี้เป็นอีก map หนึ่งที่สวยมากนะเป็น map แนว roleplay นะนี่จะเห็นว่า map นี้นะเป็น map Roblox ที่สวยมากพอเราเอาตัวละคร Minecraft เข้ามานี่คือบอกเลยนะคะว่าโอ้โหมันเข้ากันมาก <laughs> เข้ากันไหมเนี่ยเพราะปกติเนี่ยในเกม Minecraft อะทุกอย่างมันต้องดูเป็นเหลี่ยมๆบล็อกๆใช่ไหมแต่ว่าพอเราเอาตัวละคร Minecraft ที่มันเป็นเหลี่ยมๆบล็อกๆเข้ามาในเกม Roblox อะมันก็จะดูแตกต่างหน่อยนะคะแต่มันก็ดูเข้ากันได้อ่าจะบอกว่าขี่เรือได้ด้วยนะทุกคนนี่มันบอกว่านี่คือเรือของเราแล้วยังไงเนี่ยจะขี่ยังไงอะคือจะบอกว่าตอนนี้น้ำเข้าเรือแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ทันขี่เลยน้ำเข้าเรือแล้วเป็นไงก็จะขี่เรือโอ้โหตอนนี้คือเรือโยกเยกมากเลยมันขี่ยังไงละเรือนะเออบอกหน่อยสิว่าเรือมันขี่ยังไงเอาจะบอกว่าโอ้โหทำไมเรือนายคนนี้ดูดีมากเลยอะเรือนายเท่มากเลยอะไม่ทราบว่าไปเล่นกล้ามที่ไหนมาเนี่ยโอ้โห ตัวละคร Minecraft แบบเรายอมเลยจ้ะเรือนายนี่คือสุดยอดมาก let's go let's go ไปเลยวู้ฮู้ว้าวเรือไวด้วยทุกคนโอ้โห โอ้เฮ้ยนี่มันเรือหรือจรวดเนี่ยเฮ้ยแป๊บเดียวมาถึงตรงนี้แล้วโอ้ my god จะบอกว่าในแบบนี้นี่คือแบบว่าสวยมากโหแป๊บเดียวจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แล้วว่าโอ้ยอย่าชนอย่าชน <laughs> เรือชนกันละหนึ่งแต่ว่าเรือก็ไม่คว่ำจ้าเพราะว่าเรือเราแรงจ้าโอ้สุดยอด เฮ้ยยอมเลยอะอย่าบอกนะว่าน่าจะมาจอดตรงนี้เนี่ยโอเคเลยมาเทียบท่าแล้วอ่าแล้วก็เรือค่อยสโลว์ลงนะจ๊ะตอนนี้เราก็ยังนั่งอยู่นะจ๊ะว้าวสุดยอดเลยนะอย่าชนกันนะจะชนอะไรกัน <laughs> โอ้โอ้เกือบตุยขอบคุณมากนายที่มาส่งเราที่เกาะหนึ่งนะหาที่จอดเลยจ้ะ <laughs> ตัวละคร Minecraft แบบเราก็รู้สึกดีใจนะที่ได้มาเล่นใน Roblox รู้สึกว่าเขาพาเรามาจอดอยู่ที่เกาะหนึ่งนะคะหรือว่าเขาพาเรากลับมาที่เดิมเนี่ย ทำไมมันเหมือนที่เดิมขนาดนี้อ่ะเอาล่ะทุกคนในคลิปนี้นะพี่นิวก็ได้มาแบบว่าแนะนำตัวละครใหม่ในเกม Roblox นะซึ่งเป็นตัวละคร Minecraft นั่นเองนะ จะเห็นว่าเราสามารถแต่งเป็นตัวละคร Minecraft ได้แบบเหมือนมากๆ ถ้าเกิดใครอยากมาลองแต่งดูก็มาลองกันได้นะ บอกเลยว่าเหมือนจริง ๆ เหมือนฝุดๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บๆเออจะบอกว่าเราจะออกมาขับเรือเราอะแต่ว่าเรือเรามันจมอยู่ใต้เนี้ย เออ เรือเรามันจมไปแล้วจริงๆอะเห็นไหมเนี่ย your boat เรือของคุณอยู่ที่นี่ เดี๋ยว ขอร้อง <laughs> ขับยังไงเออนี่ไงขับอย่างนี้ทุกคนนี่ พอเราไปนั่งด้านหลังตรงนี้มันขับได้ แล้วขับยังไงไปหน้าไปหลังยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอ่ามาแล้วมาแล้วอุ้ยขับได้เด้อบอกเลยว่าขับได้โอ้โหเป็นไงตัวละคร Minecraft ของเรามาอยู่ใน Roblox เป็นความแตกต่างที่ลงตัวนะโอ้โหเรือซิ่งมากเลย <laughs> ตรงคนขับจะจมแล้ว <laughs> โอ้ยซิ่งเกิน